สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่กันที่เมือง Welcome to Bled เย้ ข้างหน้าผมเห็นคน paragliding อยู่ด้วย
ใช่
วันนี้แดดดีไง paragliding ได้
หรือเราจะ
เดินมาจาก
อ๋อ
โอ้ย เดินมาจากข้างหลังนู่นเลย ถึงแม้ว่าเราจะถึงเบลดแล้ว แต่เราจะยังไม่เห็นทะเลสาบนะครับ
ใช่ครับ ลองเดินไปครับ
เท่าไหร่
สักพักอะ <chuckles>
สักพักเลยเหรอ
เออ
สักพักของข้ากับสักพักของโอ้ข้าว่ามันไม่สักพักเลย
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง
ต้องไปทางขวาหรือไปทางซ้าย
ตรงไปก่อนนะครับ
ต้องไปอีกเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร โอ้อันนั้น L L L เห็นว่า L
เฮ้ย
เอ้ย ได้นั่งรถบัส ดีที่เขามาพอดี คือเราอะไม่เห็นเขาแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีรถบัสไง
อืม
เออ ดีที่เขาจอดด้วย แล้วเรามันจะไปทะเลสาบแล้ว ไหนๆ ถ้าเขาเลี้ยวขวาแสดงว่าเลี้ยวไปทะเลสาบเนี่ย พอใช่ปะเลี้ยวขวาปะอ่านี่ไง เย่ นี่ไง ปราสาทเบรด
โอเค อืม
แล้วก็ รู้สึกยังไงครับ ข้างหน้าเป็นทะเลสาบเบรดแล้ว
ใช่ ถึงแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปกินกันก่อนไหม เพราะว่าข้าเห็นเขามี homemade cake Dobar dan Dobar dan กินไหม
ได้
เออ ไปนั่งกินข้างในดีกว่า เรามาเติมพลังก่อน เนี่ยครับ อยากลองทานเค้กเบลด ของขึ้นชื่อของที่นี่
โอเค
รสชาติมันจะเป็นยังไง นั่งไหนดี โอ้บึ้ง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 
โอ้
เค้กของเบลด มันจะมีแต่ครีม และทั้งสี่ด้านมันจะเท่ากัน ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อที่นี่
ใช่
เย่ได้มาลองแล้ว
<chuckles>
ส่วนนี้ก็เป็นเบียร์ของของที่นี่เหมือนกัน เบียร์ลาชโก อาจจะไม่ค่อยดังเท่า เบียร์แบรนด์อื่นๆ แต่ว่าคนที่นี่เขากินอันนี้แหละครับ เบียร์ลาชโก แล้วก็ไส้กรอกของเรา คือพอเราขึ้นเหนือมาเรื่อยๆ จากกรีซไล่มาเรื่อยๆ คืออาหารการกินมันจะค่อนข้างคล้ายเยอรมนีไปเรื่อยๆ ก็เป็นไส้กรองไส้กรอกแต่ส่วนใหญ่ อันนี้อะไร
มะเขือเทศ
อ้าวมะเขือเทศของที่นี่เป็นสีอย่างนี้เหรอ
<chuckles>
สีมันจะไม่แดงเหมือน เหมือนที่เราคุ้นชินอะ รสชาติเป็นไงครับ
คำแรกเลยคือมันนุ่ม คือเขาวางเป็น layer layer ใช่ไหม ข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
เหมือนมันแผ่น แผ่นแป้งแหละ แผ่นแป้งแล้วก็ข้าง ตรงกลางจะสอดไส้ด้วยครีมที่ตีมานุ่มมาก ข้างบนก็เป็นแผ่นแป้งอีกที แต่ว่าโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง
ยังกินซะมันไม่เหลือเค้าโครงความสามารถแล้ว
เออขอโทษ
ส่วนไส้กรอกของผมนี่มันแข็งได้ใจมากเลย เขากินกันอย่างนี้เหรอ นี่แหละครับ เขาชื่อเมนูภาษาอังกฤษว่า rustic sausage มันจะให้ feel คล้ายๆ แป๊บนึง มันจะให้ feel คล้ายๆไส้กรอกเยอรมันนะ เพราะว่ามันก็มีภาษาเยอรมัน Wurst อะไรเงี้ย แต่มันแข็งมากเลยอะ ใช้มือแล้วกัน อื้อหือ กินขนมปัง กินกับมะเขือเทศ ชอบมะเขือเทศ
หวานเหรอ
หวานจุยซี่
อืม ดูซี่ด้วย
อืม จบด้วยเบียร์ กลับสู่เส้นทางครับหลังจาก กินอิ่มเรียบร้อย คือคาดแค่ไม่คาดคิดว่าไส้กรอกมันจะแข็งขนาดนั้น
<chuckles>
แล้วเขาก็ให้มาชิ้นเดียว
ใช่
คือถ้าเป็นไส้กรอกเยอรมนีจริงๆมันจะเป็นชิ้นเดียวก็จริงแต่เป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ ก็เลยอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ชอบเค้กเค้กอร่อย
โอเคว่า
ใช่กินไปเรื่อยคืออ๋อมบอกว่ากินไปเรื่อยแล้วมันดูเลี่ยนแต่สำหรับผมกินไปเรื่อยแล้วมันยิ่งอร่อย
เหรอ
ใช่ข้าชอบนะ
โอเคใช่
เสียดายที่มันมีแค่รสเดียวไม่แน่ใจว่ามีรสอื่นด้วยไหมคือมันก็เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักตากอากาศเหมือนกัน ต่อให้สภาพอากาศมันไม่ได้เป็นช่วงซัมเมอร์แล้ว
อืม ใช่
แต่อากาศมันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นวันดีคืนดีฟ้ามันเปิดครับ อ้าวมีปลาด้วยน้ำใสไหลเย็น
ก็นี่ไงมันเลยว่ายน้ำไม่ได้แน่เลย
เออ เดี๋ยวนะใช่โบสถ์กลางทะเลไหมตรงนั้นอ่าใช่โบสถ์กลางทะเลครับ โบสถ์พระแม่มารี มีความเชื่อนะ ถือว่าเป็นสถานที่ขอพรเรื่องความรัก
ว่า เหรอ
ขึ้นไปตีระฆัง
เหรอ
ถ้าระฆังดังสามครั้งแสดงว่าเออจะสมหวังเรื่องความรัก มีทุกที่แหละอะไรความเชื่ออย่างนี้ส่วนความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือถ้าคู่บ่าวสาวของชาวท้องที่ที่เนี่ย
อืม
คือเจ้าบ่าวแบก เจ้าสาวขึ้นไปได้มันจะมีบันไดขึ้นไปบน
อ่ะฮะ อ่าอ่า
ระฆังโบสถ์เนี่ยเก้าสิบเก้าขั้นถ้าแบกไปได้โดยที่ไม่ล้มเลยแล้วเจ้าสาวก็ไม่ปริปากบ่นอะไรเลยอย่างนี้แสดงว่าชีวิตยืนยาวชีวิตคู่ยืนยาวไม่ได้ชีวิตยืนยาว
อืม อืม
ประมาณนั้นสนใจไหม
แกไปแบกเราไหมหรือเราแบกแก
โอ้ ก้าวแรกก็ล้มแล้ว
<laughs> มีไข่ใครทำไข่ตก
ไหนไข่
ไข่ต้ม
ใช่ไข่เหรอ
เออไข่
เออว่ะ
มีคนทำตกแน่เลย
สวยปะ
สวย
ทะเลสาบเบลดแล้วนั่นคือปราสาทเบลด
อืม
น่าเสียดายที่เราดันเลือกตัดสินใจผิดนั่งรถบัสเพราะว่าอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นสถานีรถไฟเบลดเยเซโร เราสามารถเดินขึ้นไปจุดชมวิวที่สวยที่สุด เวลารูปภาพโปสการ์ดอะไรพวกเนี้ยเขาจะถ่ายจากตรงนั้น อันนี้ไงเอง เช่าเรือ
เช่าเรือ
ที่เขาบอก แจวอยู่สองคน แต่ห้ามกระโดดจากเรือห้ามเอาสัตว์เข้าห้ามตะโกนห้ามเอาเครื่องดื่มขึ้น
เออ
ราคาเท่าไหร่อ่ะโอ้มีพายเรือคายักให้เลือกด้วย หรือว่าจะพายเรือเอาแบบคลาสสิกดีกว่าเนาะ
อืม
แจวเรือเหมือนบ้านเราอะ Is it the price for uh, this boat? Alright. ครึ่งชั่วโมงพอนะ
ใช่
Yeah, uh, we would like to rent a boat for half an hour. สุดท้ายเราตัดสินใจไม่เดินไปจุดชมวิวแล้ว มาพายเรือบนทะเลสาบดีกว่า ราคามันก็เท่ากับไอ้นี่เลย
ชอบจักรยาน
เออ ใช่ Sorry. Alright.
Okay. Uh, Miss will go first to the back.
Thank you. Alright. เอ็งขึ้นไปก่อน
Or if Madame is rowing, I don't know what kind of thing you
Alright.
are. Are, are you rowing?
Yeah.
Yeah. Yeah,
So yeah.
ladies first every every time.
So
Ladies first. Lady first.
sorry.
Oops. โอเค
And what's next? Uh
<laughs> You didn't listen to me. Madame to the back.
Madam, alright, sorry.
Oops.
Alright.
Yeah, you sit here.
And which direction? Here or
Face madame, face madame.
just sure.
Romantic style.
Okay, alright. <laughs> Okay.
เอาแกต้องพายนะจ๊ะ
Ah, okay.
Have you rowed before?
No.
No.
No? It should be...
This is our first time.
That's super easy. Uh, should I...
Is it easy?
Yeah.
Like this?
If you want, I can tell you how...
Alright, yeah. Can you show
Okay.
No, no, no.
you example?
Just sit, sit, sit.
Oh, <laughs> sorry.
If you see the little stick on the floor, put it out and put it closer to you so your legs will be stretched against it. Maybe in the middle ones. You see the middle, middle? That's it, yeah.
Alright.
Try to put your heel to the ground. Your heel.
Okay.
Get them in front of you. Make sure they're facing this direction.
Oops.
You see, just like a spoon. The physics will be on your side.
Alright. Alright.
Now you'll hold them like this at the very, very top.
Alright.
Push it all the way inside.
Okay.
So now you will lift them up. Keep them up.
Uh-huh. Uh-huh.
Lift up. I will give you a good push.
Mm-hmm.
Okay.
Wait for the boat to stop a little.
Alright.
So either you then start with your right, either with your left. You will go in the water in the back and you'll pull yourself.
Alright. It should be easy.
Right.
Okay. Woo. Wait, wait, wait. Wait, you should wait. Okay.
อย่างนี้เหรอ
It's okay? เออ Push. Opposite. <laughs> Yeah. Okay, opposite. ไหน ได้ไหม
นี่เหรอ
ใช่ แต่ว่าก็ ก็
ถูกปะ
ถูกแหละโอ้ยทำไมไม่ไปพร้อมกันนะ
อ่ะเหรอ
หนักใช่ไหม แล้วเราจะพายกลับยังไงนี่
เขาพายกลับได้ แต่เขาพายไม่เป็น
<laughs> เอาแล้วมันจะพายกลับยังไงวะ ใจเย็น
เขาต้องเลี้ยวฝั่งก่อนเลี้ยวฝั่งอย่างนี้
ใจเย็น
นี่เลี้ยวซ้ายแล้ว
เออ
มันยากยังไงเนี่ย
เออ มันก็ดูยากนะ <laughs>
โอ้ยอันนี
เอาเอา
้
เอาพาเรามาเข้าป่าเหรอ
อ้าวใครทำลูกนี้ตก
เออ ใช่เว้ย
อ๋ออ๋อโอเค โอเค คราวนี้ก็แค่พายพร้อมกันพายตรง
<laughs> แล้วนี่มันก็ขับไปชนม้าเอ้ย
ๆอุปสรรค
ไปชนต้นไม้ อุปสรรค เออ นี่คุณอยากออกกำลังกาย กล้ามแขน นู่น
เดินดีๆไม่ชอบ
นี่ คนนั้นเขาก็มือโปร <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองข้างจ้ะ อู้ สองข้างสองข้างเออ
อืม
เออก็เริ่มสมมุติแล้วนี่ใช่ปะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ดูออกเหรอ
แต่แกต้องใช้แรงแต่แกต้องมีแรงหน่อยนะ เออทำให้เป็นจังหวะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณมาดาม
<laughs> คุณมาดามคุณมาดาม กำลังวันวันค่ะวันวันขาแต่ว่า ได้เห็นวิวแล้วก็สบายใจ
เออพูดอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย
ฮู้
พี่บ่าวมองผมด้วยนะผมไม่แน่ใจในฝีมือผมตัวเองเท่าไหร่
อ๋อเหรอ <laughs>
แล้วถ้าเขาเล่นจังหวะก็คือต้องพายเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องรอเดี๋ยวแกจะเหนื่อยเอา
โอ้ยน้ำกระเด็น
ใช่เหนื่อยแล้วยัง
เหนื่อย
<laughs>
ยังลองพายบ้างไหมสลับที่กัน
ไม่ เราไม่ควรจะย้าย
position นะเขาบอกว่าวิวแบบนี้จะเป็นวิวโรแมนติก
เออ
คุณมาดามจะเป็นฝ่ายนั่ง
เออ
คุณผู้ชายจะเป็นฝ่ายพาย ไหน แต่จริงวิวรอบๆตรงเนี้ยเสียดายที่เราเดินไปไม่ถึงตรงนั้นจะเดินไปอีกไหม ข้าหมดแรงแล้ว
แล้วก็ลองดู อ่ะทั้งหมดแรงไปกลับ
เพราะตรงเนี้ยครับมันเป็นโรงแรมทั้งหมดเลย
<laughs> ใช่
แต่ถ้าลึกเข้าไปเรื่อยๆครับทะเลสาบเบลดมันใหญ่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับแล้วถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนั้น
ใหญ่มาก
มันจะไปพวกบ้านพักตากอากาศของคนรวยเซเลบริตี้ต่างๆจุดชมวิวที่ตอนแรกเราจะไปก็คือไปทางนั้นแหละ
อืม มันมีตรงขับตรงไปอีกเยอะเนาะ
เลี้ยวซ้ายไหมเหรอตรงเหรอไม่แน่ใจอะ
นี่ ใช่มีเลี้ยวซ้ายด้วยแล้วก็มีนู่นเหมือนท่าเรือตรงนั้นอะเห็นไหม ตรงไป
อ๋อ โอเค
อืม
ใช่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 
<laughs>
เราคงหยุดแค่ตรงนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวก็พายกลับแล้วเอ้ยครึ่งชั่วโมงยัง
เออนั่นนี่ยังหรอกเนี่ยเราก็ปล่อยไว้เฉยๆ
ครึ่งชั่วโมงมัน
อยู่ อยู่กลางทะเล
ไกลขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นดิ
เอ้ยอันนั้นเขากำลังจะพายกลับมาเนี่ยใช่ปะ
ใช่
หรือว่าเขาก็
อุ้ยเขานั่งสี่คนเลยอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ดิ
ผมไม่แน่ใจ มาข้าเริ่มพายคล่องแล้วเดี๋ยวข้าพาพายไปโบสถ์ดีกว่า
เออ
ภายในเวลา
เอา ครึ่งชั่วโมง
ยี่สิบนาทีใช้ไปแล้วสิบนาทีเองครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อุ้ยทุกคนเขาพายคล่องแล้วนะ
พอจับจังหวะได้
เขาเรียนรู้อ๋ออ๋ออ๋อเขาเรียนรู้เออเก่งมาก
คือเมื่อวานเราสองคนวางแผนว่าจะไปเดินจุดชมวิวมาลาโอซอยนิกาแต่เพิ่น เดินตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยครับจำได้ไหม เมื่อเมื่อวานนั่นแหละเราเช่าเรือพายพายไปไม่ถึงเกาะด้วย เหนื่อยซะก่อนก็เลยกลับไปนอนพักดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาเก็บ วันสุดท้ายแล้วเนี่ยที่อยู่ Slovenia มีเวลาอีกประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวมาเก็บวันนี้ดีกว่า ตอนนี้เรากำลังเจอกับสถานการณ์น่าลำบากใจ เพราะว่าถ้าตามป้ายครับ เนี่ยแหละครับคือจุดชมวิวที่เราจะเดินขึ้นไปมาลาโอซอยนิกาเดินไป สามสิบ นาที แต่ทางมันจะเป็นอย่างนี้ และจริงๆก็มีจุดชมวิวอีกที่หนึ่งชื่อว่าอันนี้อ่านไม่ออก
โอสทริกา
โอสตริกาสักอย่างเดินไปทางขวาตรงนั้น แต่ Google Map อะครับเขาบอกว่าให้เดินตรงไปก่อนอีกนิดนึง
อืม
เชื่อใครดี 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 นี่มันทางบุกป่าของจริง อ้าว มาโผล่ตรงไหนอะ ไม่ได้ไปทางนี้เหรอ ทางนั้นนะนะ แล้วตรงนี้คืออะไร เหมือนบ้านคนเลย
หรือว่า museum
น่าใช่นะ อ่านออกเป็นแค่คำเดียว
ดอม ใช่ป่ะ
Slovenia สิบ้าเหรอ
อ้าวโห
ดอมแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ภาษารัสเซียแปลว่าบ้านมั้ง
เหรอ
ไม่แน่ใจ เนี่ยเองเดินมาทางนี้ได้เหมือนกัน
ง่ายกว่าด้วย
ทางเดียวกัน เออ เออ เชื่อป้าย เชื่อป้าย ไม่เป็นไร สุดท้ายก็ต้องเดินมาทางนี้อยู่ดีครับ ผมขอเดาว่าข้างหน้าผมทางขวา อ่า นี่แหละ ยัง ถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนี้จะร้องว่า ว้าว
ว้าว
โห ตามสคริปต์เลยว่ะ ยังก็มีสคริปต์ แต่มันก็ว้าวจริงครับ คือถ้าเดินขึ้นไปครับ มันจะเป็นวิวโล่งที่ไม่มีรั้ว แล้วก็ต้นไม้มันจะโล่งกว่านี้ แต่ตรงนี้เป็น spot ที่ดีครับ เพราะว่าจะเห็นทั้งโบสถ์แล้วก็ปราสาทพร้อมๆกัน พร้อมแนวเทือกเขาจูเลียนแอลป์ข้างหลัง ที่หิมะปกคลุมแล้ว เพราะว่ามันกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เฮ้ยมีคน paragliding พอดี โดดมาจากตรงไหนกัน
เออใช่
สูงสูง โห ข้ามั่นใจว่าเองจะต้องไม่ชอบทางเดินนี้แน่เลย เดินใหม่ไหม จะขึ้นยังไงอะเอ้ยไม่เป็นไรนี่ไงเขามีทางให้ มีเชือกให้จับ เองก็จับเชือกมา
โอเค
อาจจะตื่นเต้นหน่อย เนี่ยก็จับเชือกแล้วก็เดินอย่างอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ต้องเดินแล้วก็จับเชือก
เหยียบอยู่ อ๋อเหรอ ในชีวิตด้วยนะ
ใช่
โอ้ ก่อนตอนคบกับข้าไม่เคยมีเหรอ มันน่าจะมีบ้างนะที่เดินจับเชือกขึ้นมา
ไม่เคย
เองมันไม่ได้เดินยากขนาดนั้น แต่ว่า มาเดี๋ยวข้าจะช่วยอีกครั้ง
ไม่
เห็นปะก็เดินได้นะ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหน้าไป
โอเค นี่ครับมันมีเชือกให้ แต่ถ้าไม่มีเชือกก็น่ากลัวเหมือนกัน
เออดี
<laughs> เอาวะ <laughs> เอาวะ เดินไปเรื่อยๆเผื่อฝีเท้าเองจะพัฒนาไง เออ ใครจะไปรู้
โอเค
ให้ข้านำหรือเองจะนำ
เธอไปก่อนเลย
โอเค เขาวิ่งนะ ให้ช่วยไหม มามาเดี๋ยวลงไปช่วย ตอนขึ้นอ่ะน่าจะง่ายกว่าตอนลง เอาวะปฏิเสธความช่วยเหลืออีกแล้ว อ่าเดี๋ยวข้ามไม่ขวางทาง นั่นแหละครับอยากจะบอกว่าถ้าใครไม่อยากเดินลำบากลำบากอย่างนี้ จุดชมวิวที่เราเจอตอนแรกครับยังไม่ลำบากมาก
ใช่
หยุดแค่ตรงนั้นแล้วก็ชักภาพแล้วก็เดินลงไปก็ได้ เพราะว่า มันก็สวยเหมือนกันแล้วตรงนั้น ไหนลองเดินแบบไม่จับได้ปะ นี่ เอ้าเป็นบันไดเหล็กจริงๆด้วยตอนแรกนึกว่าบันไดไม้ โอ้นับถือใจคนสร้างอ้าวอ้าวอ้าวจับซะแล้ว โธ่คุณ
เราต้องจับดีคนข้างหน้าเขายังจับเลย
เออข้าก็จับไม่ใช่อะไรกล้องแค่ไม่เห็น <laughs> เพราะตรงนี้มันเริ่มชัน
โอ้โหขอบคุณที่สร้างบันไดให้เรานะ ไม่งั้นเราคงขึ้นมาไม่ได้เหมือนกัน
นั่นแหละครับจุดชมวิว
อุ้ยอุ้ย
มาลาโอซอยนิก้า กำลังจะเปิดให้เราเห็น ภายใน อีกไม่ถึงไม่กี่วิ
ตาลายอ่ะ
เอาตาลายซะงั้น
เออตาลายเพราะอะไรรู้
เพราะอะไร
บันได
เองเนี่ย
เยอะเหลือเกิน
เองอย่ามองข้ามบันไดดิเองก็มองขึ้นข้างบน
เหรอ
ใช่ใครเขาเดินบันไดแล้วมองข้ามบันไดกัน
<laughs> เรานี่แหละ
โอ้ตรงนี้ มีหักศอกเล็กน้อย
ไหน
เนี่ยไม่เห็นหรอกมันโค้ง เฉียงขึ้นไปอีกเล็กน้อย
เออใช่
ตรงนี้เดินขึ้นมาครับ เราก็ต้องช่วยกัน รักษาบันไดนี้หน่อย คนอื่นเขาจะได้เดินขึ้นมาได้ แต่คนสร้างก็เก่งจริงๆ เออแล้วคือเขาสร้างฟรีๆด้วยเนาะปกติพอเวลามีใครมาสร้างอะไรอย่างนี้มันจะ ต้องคิดค่าเก็บเงินนะเนาะ เก็ตปะแต่ว่าที่นี่ฟรี แล้วก็ถ้าเราเดินมาตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือเดินขึ้นไปต่อก็ได้ จุดสูงสุดจะอยู่ข้างบนครับ
แน่นอนว่าเราจะเดินขึ้นไปต่อ
ใช่แต่เราจะหยุดพักตรงนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นในกี้นี้
ลื่น
ลื่นเหรอ ตรงนี้มันเป็นทางโคลนนะ
ใช่
เอ้ยมันไม่มีทางปกติให้เดินนี่ตรงนั้น
เอา
เอ็งมาคลุกคลีอะไรตรงนี้
เพราะแกพาเรามาไงเนาะ
ขอโทษด้วยแต่ว่าข้างหน้าล่ะครับ ในสุดเราก็ถึงจุดชมวิว สักที สวยงามครับ จะเห็นแล้วว่าทะเลสาบเบลดคือมองจากข้างบนตรงนี้มันจะดูเหมือนว่าเออไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆเราเดินกันมาตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ เท่าจากเมื่อวานนะ แต่สถานีรถบัสของเราคือเห็นปะตรงนั้นนะ
ใช่
ใช่ ก็เดินอ้อมมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินเก่งกันมาก ส่วนถ้าจริงๆอ่ะขอเดาว่าอยู่ตรงนี้จะเห็นเมืองที่เราพัก ตรงแถบนู้นนะหลังภูเขาก้อนนั้น เราพักอยู่ตรงนั้นครับ เราไม่ได้พักอยู่ที่ Bled เพราะว่าเราอยากได้บรรยากาศที่มัน ร่มรื่นแล้วก็สงบกว่า จริงๆจะพักที่ฝั่งนี้ก็ได้นะ เหมือนฝั่งนี้จะเป็นเมือง อะไรสักเมือง
อืม
แต่ผมรู้แค่ว่าไอ้ตรงซอกภูเขาตรงนั้นน่ะ นั่นแหละคือวินกากอช หุบผาวินกาที่เราไปมาเมื่อวาน
อืม
เพราะว่าข้าจำเมืองพอตฮอมได้
ใช่
และนี่จะเป็นสปอตเนียโกเรีย เออข้านี้ก็เก่งว่ะ มาสองวันรู้ภูมิศาสตร์
อืม
Bled หมดแล้ว